สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดคำพูดฝน ศนันธฉัตรถึงฟรัง นรีกุลเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนรักที่ไม่ว่าเพื่อนจะเจอปัญหาอะไรเพื่อนก็จะคอย support อยู่เสมอและดีกรีของทั้งคู่นั้นก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆมากความสามารถกันทั้งคู่จากกระแสประเด็นการพูดถึงเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากรณีฟรัง นรีกุลเกตประภากรนักแสดงสาวขวัญใจวัย teen และนักเรียนแพทย์คนเก่งถูกกล่าวหาว่าแย่งแฟนคุณหมอรุ่นพี่โดยมีภาพถ่ายและข้อความที่มีข้อความเกี่ยวกับความสัมพันธ์คลุมเครือระหว่างบุคคลอักษรย่อทั้งสามได้แก่ฟอฟันต่อเต่าและปอปาสองตัวถูกแชร์ว่อนบนโลกโซเชียลส่งผลให้แฮชแท็กฟรัง นรีกุลติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบข้ามคืนต่อมาฟรัง นรีกุลก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าเป็นเรื่องที่เกิดจากความเข้าใจผิดกันโดยมีทั้งส่วนจริงและไม่จริงแต่ขอไม่ลงรายละเอียดวันทุกคนยุติเรื่องทั้งหมดหยุดพูดถึงและค้นหาตัวตนทุกฝ่ายวันเกิดผลกระทบมากกว่านี้พร้อมทั้งขอโทษทุกคนที่ทำให้ได้รับผลกระทบและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและให้กำลังใจล่าสุดนักแสดงสาวขวัญใจวัยรุ่นอย่างฝน ศนันธฉัตรเพื่อนสนิทของสาวฟรังได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ว่าตั้งแต่ทราบเรื่องก็ได้มีการทักไปตนรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแท้แค่ไหนแต่สิ่งที่ตนทำได้ในฐานะเพื่อนก็คือเป็นกำลังใจให้มีทักไปว่าโทษทีพอดีแบบเห็นข่าวเป็นกำลังใจให้นะพร้อมทั้งบอกว่าอยู่ตรงนี้เสมอมีอะไรก็โทรมาที่ไม่อยากโทรไปเพราะรู้สึกว่าฟรังก็น่าจะมีเรื่องที่จะต้องจัดการหลายอย่างไม่อยากไปรบกวนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ